ทุกคนดู พอดีมันเจออึ่งอ่าง มันจะไป มันจะขุดหลุมไปหาอึ่งอ่างเลย ไหมยีก็มาแจมกับพอดีด้วย
ไป ไป ตีเลยอ่ะเหรอ
แม่รู้ไหมพอดีมันทำอะไร มันจะเอาตัวเนี้ย
อ่ะงอ
<laughs> มันเจอตัวนี้ไง
อ๋อ
มันจะเอาตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูเอาไป กูไปเออ เดี๋ยวได้หมด
ก็กั้นไปฮะ เฮ้ย
ลองเตะ เอาดู
แม่ไหน อู้ อึ่งอ่างตัวเบ้อเริ่มเทิม
ลองตัวลอยนี่
พอดีอยู่นี่
ว้า เนี่ย เธอรู้ไหมอยู่นี่เลย
เออ
เดี๋ยวเราจะเนี่ย อ่านหรอก
อืมอึ่งอ่างไง
ที่เขากินนี่แหละ
ใช่เหรอ อึ่งอ่างที่กินเหรออันนั้นอ่ะ
อะไรโอ้
อึ่งอ่าง ดูดิมันพองลมแล้วเฮ้ย ตกใจอ่ะแม่
โลกโอ้
เดี๋ยวพอดีจับเลย
ก็กระจก
ไอ้เปียพอดีต่อพอดี เอ๊ะ แม่ ได้หรือยัง ดูพอดีตั้งท่ารอแล้วเนี่ย
โลกตายโอ้
ดู อึ่งอ่างที่พอดีมันเจอ เราก็ว่ามันขุดอะไร
โอ้กลัวกูไปนี่มัน
โอ้
ไม่ไม่รอนะ
มันก็คืออึ่งอ่างนี่เอง โอ้ยยี่มาดูอึ่งอ่างแล้ว โอ้โห ยี่ดูโอ้โอ้
ไปดูที่บ้านไหม เดินมาดูที่บ้านไหม
อู้
ดู
พอดีเจอตัวนี้ ตัวนี้มันกินได้เหรอแม่ อุ้ยเมื่อกี้มันพองลมตัวใหญ่มากเลย พอดีมาละ พอดี ไป พอดีเนี่ย อืม ยีไปเลย ไม่ใช่หรอก พอดี <laughs> ไม่ต้องมากระดกกระดิกหางไป จับแล้ว ยีไปเรายีไม่ไปจะเช่นไปแล้วนะ ไม่มีแล้วพอดีไป ไม่ยีอย่าแล้วไปแล้ว ยี
เล่นกับต้อง
อึ่งอ่างที่พอดีเจอ <laughs> พอดีเอาไปปล่อยแล้วนะ แม่เอาไปปล่อยที่บ่อปลานะ ฮะ
ไปเลย
เอาไปปล่อยที่บ่อปลาละ
ไอ้ยี่ก็จะเอาอ่ะ ยี่ก็จะเอาอ่ะ
เยะ อึ่งอ่างเราอบอบมา
ไม่หนี
ฮะ ยี อบอบมา
ไป cho cho mình kia cho bạn.
ยี ไปยีเอาไปปล่อยแล้วไปไปไหมแต่เชงเอาไปแล้วนะไป
Chúng mình cho nó biết mà mua nó á.
ไปไหม เอาอึ่งอ่างไปปล่อยที่บ่อปลาแล้ว
Lồng tay á. Ra một con ta tay á.
ไปแล้วนะยีนะยีอยู่นะ และแล้วพอดีก็นำหน้าเราไปก่อน นี่ อึ่งอ่างว่ายน้ำเป็นไหม นี่ ไปแล้ว บ๊ายบาย